Open House ปี สองพันห้าร้อย
และคุณผู้หญิงสุธัญญาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาโตอะระหะโตสัมมา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัม
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
อาทินนาทานาเวระมณี
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตุ
อัตถรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีระรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ครับ พระไตรนอกนั้นก็โอเคเลยครับต่อเลยครับโอเคลง
สัตว์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะพุทธบริษัทในร่มบารมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี
ถวายโดยลำดับ เป็นสรุปที่ว่าเราก็ร่วมถวายกับพระประธานทั้งสองคือคุณท่าน นะครับคุณผู้หญิงทุกท่าน
มหิโชรีราโส
งานโดดเด่นนะคะทางทางด้านวิชาการวัฒนธรรมและด้าน
<laughs>
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอนุโมทนาสาธุบุญสร้างบุญกฐินสามัคคีให้พระ คนนิมนต์พระอาจารย์นัทด้วย นะ โลก
ราชธานี โดยสังฆทานนี้มาจากสาย ท่านบรรพ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ควรได้วันนี้กำลัง